เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับรถเดิมๆโรงงานเลยเดิมยันแม็กครับ แม็ก Toyota นี่ครับเครื่องเกียร์ดีมากแอร์เย็นช่วงล่างดีปี สองพันห้า ครับ ภาษี หกเจ็ด นะครับมียอ หกเจ็ด สีสันสวยเงางามรอบคันขับทางไกลสบายมากรุ่นนี้อึดทนระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่ายไม่จุกจิก ไมล์เพียงแสนสองเท่านั้นเองไมล์น้อยครับ รถสภาพเดิมๆสมบูรณ์พร้อมใช้ต่อได้ยาว ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับราคาสุดคุ้มไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับราคามอไซค์ขับเที่ยวได้สบาย ยางอะไหล่ก็มีให้ครับ ห้องเครื่องสะอาดเดิมขาหน้าบางๆบอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดู ไปทดลองขับกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่รามอินทรา เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจติดต่อเจ้าของได้ คันนี้ต้องรอเล่มสิบวันนะครับรอเล่มสิบวันแต่เจ้าของรับประกันการโอนครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ